บันไดไทยรุ่งเรืองจะเป็นเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลและมีผลในวงกว้างด้วยนะครับ บันไดไทยรุ่งเรืองนะครับเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน ที่ได้ผลดีแล้วก็ส่งผลในวงกว้าง คือดีมากๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดกัน เริ่มต้นครับ ผมใช้คำว่ากิจกรรมการงานพัฒนาคน มีเด็กคนหนึ่งครับอยู่ในที่ทำงานแห่งหนึ่งโดนนินทาครับแล้วเขาก็แบบจิตตกอ่ะ ทำงานได้ไม่ดี แต่เมื่อเขาเปลี่ยนงานไปอยู่ในที่ทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับเขากลับกลายเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นเป็นคนดีของหน่วยงานนั้น กิจกรรมการงานสร้างคนจริงๆนึกถึงครับ ดูข่าวนะครับโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับ เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับคนไปทำผิดเนี่ยเมื่อเจาะไปในวัยเด็กหลายคนถูก คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทำร้ายนะครับ หลายครั้งที่เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง แล้วเราไปใช้ความรุนแรงหรือเราเลี้ยงดูในทางที่ผิดอาจจะแบบ ใช้การตามใจก็ได้นะครับหรือใช้ความรุนแรงก็ได้เนี่ยส่งผลให้เด็ก ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราใช้วิธีการที่เหมาะสม เด็กคนนั้นอาจจะพัฒนาไปเป็นคนที่ดีก็ได้ ผมก็เลยนำสองส่วนเนี่ยมาประกอบกันนะครับ ส่วนแรกก็คือกิจกรรมการงานพัฒนาคน คนไปผ่านกิจกรรมการงาน จากคนที่โดนว่าเป็นคนไม่ดีนะครับกลายเป็นคนที่ดีเพราะว่าเขาเปลี่ยนกิจกรรมการงานที่เหมาะสมกับตัวเขา เด็กนะครับ แม้แต่เด็กที่มีปัญหาด้านสติปัญญาแต่ถ้าผ่านกระบวนการผ่านศูนย์ฝึกหัดที่เหมาะสม ก็กลายเป็นคนที่มีคุณค่าได้ เด็กที่มีความพร้อมมีสติปัญญาดีแต่ถ้าไปเจอระบบหรือเจอผู้ใหญ่ที่ไม่ดีเนี่ย เขากลับกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาได้ ตรงนี้อยากให้ ท่านลองนึกดูว่า เราจะมีเครื่องมืออะไรนะครับผมเรียกเครื่องมือนั้นว่าบันไดไทยรุ่งเรืองหรือ จะเรียกชื่อหนึ่งก็คือบันไดเจริญขาขึ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือบันไดพัฒนายั่งยืน หรือเป็นชื่อสถานีหรือพื้นที่ ที่มีกิจกรรมการงานหรือการเล่นที่หลากหลาย มารองรับให้คนได้ไปลองได้ไปเล่น แล้วมีการพัฒนาแบบสร้างสรรค์ไปตามลำดับเป็นลักษณะของบันได คนเราครับมีความแตกต่างกัน มุมมองนะครับทัศนคติ การมีใจรักบางคนครับได้ไปสัมผัสอะไรบางอย่างแล้วเขามีใจรักไปแล้ว แต่สิ่งที่เขารักนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับมุมมองที่เคยมองไปแล้วเนี่ยเป็นมุมมองที่ผิด นิสัยบางอย่างเนี่ยส่งผลเสียต่อตนเองนะครับ ทักษะ การด้อยทักษะการมีทักษะนะครับ พลังอารมณ์ความรู้สึกต่างๆพลังกายพลังใจพลังทีม พลังปัญญา ภูมิปัญญา ภูมิความรู้ องค์ความรู้ต่างๆ นี่คือสิ่งที่คนเราแตกต่างกัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนคนหนึ่งด้วยมุมมองแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับไม้ที่เราอยากดัดให้เป็นรูปสิงโต ให้เป็นรูปกวาง ให้เป็นรูปอะไรเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลา ถึงจะเป็นไม้ดัดที่สวยงามได้ คนเราก็เช่นเดียวกัน ผมไม่ได้พูดถึงในแนวลบที่จะมาแบบบังคับคนนะครับ ผมกำลังพูดถึงพื้นที่แห่งหนึ่ง ซึ่งให้คนเนี่ยสมัครใจเข้ามา ผ่านกิจกรรมการงานที่เหมาะสม ผ่านการเล่นรูปแบบที่เหมาะสม การเล่นเนี่ย ส่งเสริมนะครับ การเล่นที่เหมาะสมนะครับสำหรับเด็กบางคนด้วยซ้ำไปที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กเฉยสนใจแต่เกม สนใจแต่หน้าจอเนี่ยบางครั้งนะครับ ด้วยพื้นที่พร้อมกิจกรรมการงานที่เหมาะสม พร้อมพี่เลี้ยง หรือครู หรือผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมเนี่ย จะสามารถสร้างกิจกรรมการงานมารองรับ เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ไม่ใช่พฤติกรรมอย่างเดียวมันคือมุมมอง การมีใจรักมันคือนิสัย คือทักษะ คือพลังกายพลังใจ พลังอารมณ์ความรู้สึก พลังปัญญา รวมถึงต่อไปจะมีวิทยาการ องค์ความรู้ภูมิปัญญาเนี่ยมารองรับได้ แต่ทั้งหมดครับเป็นลักษณะของบันได ไม่ทราบพอฟังเข้าใจไหมครับ ถ้าฟังไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากจะขอร้องนะครับว่าให้ฟังซ้ำนะครับ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึงผมอยากพึ่งพาญาติชาวไทยอีกหลายๆคนนะครับ ในการบอกข่าวแนวคิดบันไดไทยรุ่งเรืองนี้ จากนั้นนะครับอาจจะไปถึงมือใครสักคน ซึ่งอยากหยิบยื่นเงิน อาจจะไปถึงใครสักคน ซึ่งอาจจะอยากมาร่วมทีม ผมไม่สามารถสร้างบันไดไทยรุ่งเรืองได้ แต่หลังจากนี้ผมก็จะเขียนหนังสือ เจาะไปที่เรื่องนี้แหละนะครับ บันไดไทยรุ่งเรือง บันไดเจริญขาขึ้น บันไดพัฒนาที่ยั่งยืน ทุกท่านครับ เรามีโรงเรียน เรามีมหาวิทยาลัย เรามีศูนย์ฝึกหัด รองรับคนที่จะมาเป็นนักร้อง นักเต้นนะครับ รองรับคนที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับ เรามีสถานที่ต่างๆ มากมายนะครับ ในการให้คนเราเนี่ยมาผ่านกิจกรรมการงาน แต่การที่เราสามารถสร้างพื้นที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานี เป็น เครื่องมือต่างๆนะครับ มีทีมครู มีปัจจัยต่างๆเนี่ย ให้คนได้ไปลอง บางอย่างเป็นการลองเล่น การเล่นที่เสริมพลังด้านต่างๆก่อน จากนั้นเนี่ยเราฉลาดหว่านล้อมหรือฉลาดดึงดูดนะครับ เหนี่ยวนำ ให้ยกระดับการเล่น เราใช้พลังงานและคุณสมบัติจากการเล่นบางอย่างเพื่อต่อยอด กิจกรรมบางอย่างอาจจะเป็นแค่การร้องเพลง การเล่นกีฬานะครับ การเคลื่อนไหว การทำในสิ่งที่คนเราเนี่ย จะเขาเรียกว่าหล่อหลอมให้เกิดการมีสมาธิหรือการโฟกัสเนี่ย พร้อมกับอารมณ์ดีๆเนี่ย เช่นการร้องเพลง การวาดภาพ หรือการได้ร่วมเล่นกับคนที่เป็นผู้นำในการเล่น บางอย่างอาจจะไม่เกิดผลประโยชน์อาจจะไม่เกิดที่เป็นลักษณะของเงินทองขึ้นมา แต่นั่นคือการบำบัด หรือการดัด การเปลี่ยนพฤติกรรมแบบ เขาเรียกว่าแบบนุ่มนวลนะครับหรือแนบเนียนก็ได้นำไปสู่การสร้างสรรค์แปลว่าอะไรครับแปลว่าเด็กคนนึงเนี่ย แน่นอนเขาคือเด็ก แต่บางครั้งเนี่ยเราเห็นนิสัยเขาคึกคัก เราบอกว่าเขาเป็นเด็กซน เราเห็นเขาไม่ฟังเรา แต่เรากลับใช้อำนาจไปบังคับเพื่อให้เขาเนี่ยยอมเรา แทนที่เขาจะยอมเราไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นลักษณะของการต่อต้านการไม่เคารพหรือในจิตใจของเขาเนี่ยอาจจะเหมือนโดนทำร้าย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่าเราซึ่งหวังดีกับเด็กคนนั้น แต่ด้วยความไม่รู้กลายเป็นการทำร้ายเด็กคนนั้นแปลว่าอะไรครับผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนรู้และเข้าใจแต่ผมก็กำลังจะเขียนหนังสือให้ทุกคนรู้และเข้าใจแต่บางครั้งสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจเราอาจจะทำไม่ได้เราไม่มีที่ดินเราไม่มีทีมงานเราไม่มีทักษะฝีมือ แต่ผมกำลังขอพึ่งครับ ญาติชาวไทยทุกคนในการบอกข่าว ไปให้ถึงคนที่จะทำได้จะให้เงินจะมีฝีมือนะครับจะมาร่วมมือร่วมใจกัน เรามีมหาวิทยาลัยแล้วไงครับเรามีศูนย์ฝึกหัดต่างๆแล้วไงครับ เรามีพื้นที่ทำไมเราจะให้พื้นที่สัก10ไร่100ไร่1,000ไร่ผมเคยเห็นมีหน่วยงานนะครับในประเทศไทยมีเนื้อที่หลายหมื่นไร่หลายแสนไร่แล้วเราทำไมเราจะมาสร้างเครื่องมือ เราสร้างถนนสร้างหนทางนะครับเราแจกเงิน เป็นแบบโอ้หลักหลายแสนล้าน แต่ทำไมเราจะทุ่มทุนสักประมาณพันล้านหมื่นล้าน เพื่อสร้างบันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ยจะไม่ได้นะครับ หัวใจอย่างเดียวก็คือ ให้คนที่ผ่านก่อนถึงจะมาเป็นคนที่มาสร้างได้ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ให้คนที่บอกว่าคนนี้แหละจะปั้นคนนี้แหละ แล้วก็ให้เป็นเด็กฝากเข้ามาเนี่ยอันนี้อย่าไปทำนะครับเพราะว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ หัวใจสำคัญของคนที่จะมาเป็นบุคลากรนะครับมาเป็นพนักงานมาเป็นผู้ก่อตั้งหรือรันงาน ในสถานีในเครื่องมือบันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ย คือคนที่ผ่านก่อนเป็นลักษณะที่บอกว่าเข้ายากมากแต่ออกง่ายมากนะครับก็คือเวลาที่บอกให้ออกขอให้ออกทันทีเพราะอะไรครับบางครั้งด้วยมุมมองด้วยบางครั้งเนี่ยบางคนใจร้อน เน้นการบังคับการบังคับเนี่ยในท้ายสุดแล้วไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเราสามารถสร้างแบบอย่างได้สร้างเครื่องมือสร้างการดึงดูดได้เราสามารถรอได้นะครับก็ ผมฝากนะครับฝากตัวผมเองด้วยฝากลูกหลานของผมด้วย ไว้กับการที่จะเกิด จะเรียกว่าเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลก็ได้แต่เป็นลักษณะของบันไดแปลว่าอะไรครับเราจะไม่ด่าเด็กว่าเด็กคนนี้ในสมองทึบเด็กคนนี้เรียนรู้ช้าเด็กคนนี้ไม่มีสมาธิเด็กคนนี้ซนเด็กคนนี้แบบ คือ มันไม่นั่งนิ่งๆอ่ะแต่ถามว่า เราเข้าใจไหมว่าเขามีใจรักที่แตกต่างเขามีมุมมองที่แตกต่างเขามีนิสัยที่แตกต่างเขามีทักษะเขามีพลังเขามีปัญญาที่แตกต่าง แต่เราอยากส่งเสริมเขาเราให้เขาผ่านกิจกรรมการงานที่เหมาะสม แล้วเกิดการไต่ยกระดับขึ้นมาตามลำดับ แบบไหนครับแบบที่เราจะไม่ไปบังคับเขาแต่เราเหนี่ยวนำแบบน่ารักแปลว่าอะไรครับเด็กคนนึงเขาอาจจะแบบดูแล้วไม่เข้าตาเราแต่เขาอาจจะเป็นเด็กที่มีทักษะซึ่งเราไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้ มีความสามารถที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้วันนี้ผมอัดได้ไม่ดีนะผมเพิ่งไปทานข้าวมานะครับไปมาแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีเทวดามาสอนผมนะครับเทวดาก็คือเป็นภาพปรากฏการณ์ที่อยู่ตรงหน้านี่แหละนะครับไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่เทวดานะครับก็คือได้คิดได้นึกขึ้นมาแต่สำหรับผมก็คือมองว่าเทวดาท่านจัดสรรมา ให้ผมได้เรียนรู้ว่า ถึงเวลาแล้วครับ ผมไม่มีเงินไม่มีที่ดินไม่มีใครมาฟังผม แต่ท่าน ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะกราบขอความกรุณาครับท่านอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรละเอียดมากนัก แต่ผมไม่ต้องเก่งท่านไม่ต้องเก่ง แต่แค่แนวคิดอะ พื้นที่หนึ่งคนเดินผ่านเข้ามาคนนี้เนี่ย เราตั้งทีมสัมภาษณ์หรือน้องๆหรือคนคนนั้นเนี่ย ไปดูวิดีโอต่างๆมาไปดูหนังสือหรือไปดูไอ้ การนำเสนอรูปแบบต่างๆแล้วรู้เลยว่าฉันเนี่ยควรจะไปอยู่ในขั้นไหนหรือฉันจะควรจัดกิจกรรมการงานใดเพื่อพาตนเองไปผ่าน แล้วออกมาเนี่ยกลายเป็นคนในแบบที่ตัวคนนั้นน่ะต้องการจะเป็น นะครับ คนที่กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชญากรร้ายก่ออาชญากรรมมากมายที่เกิดจากการที่มีพ่อแม่ไม่เข้าใจมุมมองแนวคิดที่แตกต่างหลากหลายของเขาเนี่ยแล้วไปฟอร์สไปใช้กำลังอำนาจบังคับไปใช้ความโกรธความงอน ไปพูดไม่ดีกับเขาทำร้ายจิตใจของเขาอะตั้งแต่เด็ก ในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็อยากหาทางเปลี่ยน แต่เราเปิดช่องทางเปลี่ยนไว้ให้เขา แล้วให้เขาออกแบบเองบางครั้งเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ได้ มีรูปแบบที่คนเดินเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนเราจะต้องมีทรัพยากรเราต้องมีอาหารเราต้องมีพื้นที่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ทุกท่านครับ มันมีบันได ของการผ่านของคนซึ่งพอคนผ่านไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์สร้างนวัตกรรมสร้างผลงานสร้างภูมิปัญญาสร้างองค์ความรู้ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลแปลว่าอะไรครับ บันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ยแน่นอนมีส่วนที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อรองรับคนในวันที่คนเหล่านั้นเนี่ยยังไม่มีความสามารถเพียงพอ แต่บางคนที่ไต่ไปถึงระดับที่สูง เราจะมีวิทยาการชั้นเลิศเราจะมีมูลค่าชั้นเลิศออกมาแปลว่าอะไรครับ อีกไม่นานบันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ย จะเลี้ยงดูตนเองได้แล้วจะงอกผลประโยชน์มากมายให้กับประเทศไทยนึกภาพครับ ด้วยความไม่เข้าใจจะเป็นพ่อแม่จะเป็นผู้ปกครองหรือจะเป็นผู้ใหญ่รอบตัวหรือจะเป็นระบบก็ได้ เราสร้างให้เด็กบางคนกลายเป็นตัวร้ายในสังคม แต่บันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ยคือคำตอบของทั้งหมดบำบัดทั้งคนที่จะเป็นตัวร้าย บำบัดทั้งคนปกติที่จะสามารถ กลายมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ต่อไปจากเด็กคนนึงเด็กชายเด็กหญิงจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีนะครับเพศที่3นะครับบางครั้งอาจจะ เขาก็อยากมีลูก แต่เราสามารถ ให้ใครอีกหลายๆคนเป็นลูกของเขาได้ เด็กหนึ่งคนอาจจะเป็นลูกของพ่อแม่หลายๆคนซึ่งพ่อแม่อาจจะไม่เป็นแค่ชายแค่หญิงอาจจะเป็นเพศทางเลือกอื่นๆก็ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยสังคมที่เปิดกว้างผมไม่ได้บอกว่าคนที่มีแนวคิดต่างจากผมเนี่ยผิดนะครับทุกคนต่างมีอะไรนะมีช่องทางของตนเอง โดยที่ลดการทำร้ายกัน โดยที่ เราลดการทำร้ายสายพันธุ์ของเราเอง จากความที่ไม่เข้าใจนะครับ ทั้งหมดอ่ะมันครบแล้วนะครับคือผมคิดอ่ะผมคิดให้ผมเขียนให้ผมพูดไปตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ อยากให้มองว่าสำคัญที่สุดคือการบอกต่อ สมองผมก็คิดได้แค่นี้แหละ แต่สมองของคนที่เก่งดีใจบุญมีอีกมากมายผมขอฝากนะครับตัวผมเองนะครับ ลูกหลานไทยนะครับตัวท่านเองตัวทุกคนคนไทยในตอนนี้เนี่ย ไว้กับการที่ท่านจะบอกต่อแนวคิดบันไดไทยรุ่งเรือง ให้ญาติชาวไทยนะครับ ได้ไปพิจารณาเองว่าจะมามีส่วนสนับสนุนไหมส่วนสนับสนุนคืออะไรครับท่านบอกต่อไปเลยครับให้เป็นกระแส ให้คนไทยเนี่ยรู้โดยทั่วกันจะมีคนที่เก่งดีใจบุญนะครับ มารวมตัวกันสร้างบันไดไทยรุ่งเรืองขึ้นมานะครับไม่จำเป็นต้องเป็น สถานเป็นศูนย์แห่งเดียวนะครับเป็นหลายๆจุดก็ได้ จุดไหนดีมันก็คือดีนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องแรกเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้การไม่ได้หรอกรถยนต์คันแรกจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้การไม่ได้หรอก แต่รุ่นที่ใช้การไม่ได้เนี่ย จะเป็นพื้นฐานให้กับรุ่นต่อๆไป นะครับแปลว่าอะไรครับ ให้ล้มเหลวก็ได้ แนวคิดบันไดไทยรุ่งเรืองเนี่ย แต่ เมื่อมันใช้การได้แล้วมันจะมีการพัฒนารุ่นต่อๆไป ที่มีคุณภาพและดียิ่งขึ้น ขอฝากด้วยนะครับ อย่างน้อยสุดนะครับได้โปรดครับบอกต่อแนวคิด บันไดไทยรุ่งเรืองนี้เนี่ย ไปถึงญาติชาวไทยโดยทั่วกันครับเพราะมันถึงเวลาแล้วเราไม่ต้องรู้เราไม่ต้องเก่งแต่เราพึ่งญาติชาวไทยได้ สิ่งที่เราคิดคนเดียวไม่ได้คนอื่นจะช่วยคิดได้โต๊ะมันหนักเรายกคนเดียวไม่ได้ แต่เราบอกเพื่อนเราให้ช่วยกันยกนะครับเช่นเดียวกันครับ ผมไม่ใช่คนเก่งผมมีมุมมองแนวคิดแค่ด้านเดียวแต่ถามว่าผมมาสร้างรั้วได้ไหมมาสร้างบันไดมาสร้างตึกมาพัฒนาโซลาร์เซลล์ได้ไหมมาเขียนโปรแกรมมาออกแบบได้ไหมตัวผมทำไม่ได้ แต่มีคนไทยที่ทำได้เรามาประชุมกันเรามาแชร์ความคิดกันแชร์ความคิดเสร็จนะครับมันจะเสริมกันแล้วมันจะเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งนวัตกรรมบันไดไทยรุ่งเรืองนี้เนี่ย เกิดขึ้นได้แน่นอนแน่นอนนะครับกราบแบบไหนครับกราบแบบกราบแทบเท้าครับ ผู้นำประเทศในทุกระดับนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับญาติชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดไม่ว่าจะอายุมากกว่าผมไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าผมนะครับผมกราบแทบเท้าทุกคนนะครับกราบแทบเท้านะครับ เพื่อให้บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ ผมไม่ต้องทำได้ท่านไม่ต้องทำได้แต่พวกเรา ครับ พวกเรามาเริ่มกันทำนะครับ จากบันไดไทยรุ่งเรืองก็คือศูนย์คือสถานที่พื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ย ที่มันไม่สำเร็จ แต่เราทำต่อเนื่องนะครับด้วยใจรักครับด้วยใจนะครับ ด้วยใจรักนะครับแล้วมันจะเกิดขึ้นนะครับเราจะปล่อยให้แบบลูกหลานของเราเนี่ยบางคนนะครับติดเกมจนสมองติดเกม ติดอะไรบางอย่างซึ่งมีใจรักในทางที่มันจะส่งผลเสียเนี่ยแล้วเราไปว่าเขาเราจะปล่อยให้คนที่ไม่รู้เนี่ย ทำลายคนอื่นทำลายลูกหลานเราต่อไป แล้วจนเกิดเป็น ตัวร้ายในสังคมเกิดสิ่งต่างๆไม่ดีมากมาย ทั้งที่เรารู้ว่า มันมีเครื่องมือ ในการช่วยแก้ไขในการช่วยสร้างสรรค์ ให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจริงๆนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆในเมื่อเรารู้แล้ว ว่ามันมีแนวทางมันมีช่องทางไปอย่างชัดเจนตามที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้เนี่ย แล้วทำไมเราจะไม่บอกต่ออยากให้ท่านแบบ ฟังวิดีโอนี้อีกรอบหนึ่งอีกหลายๆรอบจนกว่าจะไปถึงจุดที่ท่านเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ช่วยบอกต่อไปตามช่องทางต่างที่ช่วยแนะนำ คนใกล้ตัวของท่านให้ได้ฟังวิดีโอนี้จนจบนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ย สารภาพจริงนะครับผมยอมแพ้ครับอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาบอกว่าผมบ้าผมไม่ดีผมติ๊งต้องผมเป็นคนที่ไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่เหมาะสมครับกับหลายๆจุด แต่ผมเหมาะสม กับการก่อตั้ง แนวคิดสถานีพื้นที่นะครับศูนย์ฝึกหัด ที่เกี่ยวกับชื่อประมาณบันไดไทยรุ่งเรืองบันไดเจริญขาขึ้นบันไดพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะนำไปสู่การพัฒนากิจกรรมการงานที่หลากหลายเรามีการวิจัยมีการทดลองพัฒนาเพื่อรองรับญาติแบบสมัครใจเดินเข้ามา แบบที่ญาติจะสามารถให้เราเป็นผู้นำเป็นคนให้คำแนะนำ ให้เป็นอะไรพี่เลี้ยงหรือเขาจะออกแบบมาเองแล้วเราก็ช่วยแบบกลั่นกรองนิดนึง ว่าเขาควรจะผ่านกิจกรรมการงานใดๆบ้างพี่ๆน้องครับนึกภาพคนที่เดินผ่านเข้ามาไปถึงจุดหนึ่งแล้วเข้าไปประสบความสำเร็จคนประสบความสำเร็จจากพื้นที่นี้ แล้วมีใจอยากนำเงินมาให้พื้นที่นี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันคือรูปแบบชีวิตรูปแบบสังคมรูปแบบใหม่ซึ่งจะมีแต่ ความเจริญความรุ่งเรืองเป็นขาขึ้นเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆก็ฝากไว้ในใจนะครับกราบแทบเท้ากับทุกๆคนจริงๆนะครับรวมถึงในวันใดวันหนึ่งซึ่งผมอาจจะจากโลกนี้ไปผมก็ยังจะกราบอยู่ว่า เจียดอะไรมาได้ เจียดใจมานึก เจียดเวลามาบอกต่อนะครับ ถ้าในวันข้างหน้าเราทำบุญได้หลายอย่างเจียดเงินมาช่วยสร้าง แนวคิดบันไดไทยรุ่งเรืองนี้เครื่องมือบันไดไทยรุ่งเรืองนี้ให้เกิดขึ้น พาชีวิตของท่าน มาร่วมสร้างบุญกุศลครั้งใหญ่นี้ครั้งสำคัญนี้ครั้งที่ชัดเจนมากๆนี้ไปด้วยกันนะครับโอ้กราบจริงๆครับขอความกรุณาครับได้โปรดเมตตาด้วยนะครับ พร้อมกรุณาครับเมตตาคือมีใจให้มันดีจริงๆนะดามกรุณาก็คือช่วยบอกต่อ ช่วยเท่าที่ท่านจะเต็มใจยินดีที่จะช่วยนะครับอยากให้ฟังซ้ำอีกรอบหนึ่ง ฟังซ้ำอีกหลายๆรอบจนกว่าท่านจะไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะว่าผม พูดไม่เก่งนะครับไม่ได้มีฝีมือไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ เด็กบ้านนอกนะครับลูกทุ่งไม่ได้มีทักษะฝีมือไม่ได้มีดนตรีไม่ได้มีอะไรเร้าใจนะครับก็อาศัยท่านเนี่ยฟังซ้ำหน่อยก็แค่นี้ครับแล้วก็ไปถึงจุดที่ท่านจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่ เห็นด้วยแล้วก็ยอมรับแต่ไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือที่บอกให้ฟังซ้ำให้อะไรเนี่ยก็คือ ช่วยผมหน่อยนะครับเพราะว่าฟังรอบเดียวเฮ้ยมันอีหยังวะมันอะไรวะมาฟังอีกรอบนึงเฮ้ยมันดีจริงๆมันคือโอกาสที่ดีจริงๆที่จะแค่เราบอกต่อก็เป็นบุญแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ คือขอความกรุณานะครับถ้าเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะของ ที่ท่านเห็นว่าเอ้ยมึงจะพูดอย่างนี้ทำไมนะพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับก็ขอได้โปรดละเว้นโทษด้วย นะครับคือผมค้นพบปุ๊บผมก็รีบมาบอกปั๊บนะครับไม่อยากให้ญาติเนี่ย ต้องเสียเวลา นะครับคือไม่ได้มีวิดีโอนี้แค่วิดีโอเดียวแต่มีวิดีโอก่อนหน้านะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอค้นพบล่าสุดในวันที่24 กันยายน 2566 กราบขอความเมตตากรุณาด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ